ภาพคู่แรกนางเอกดังกับไฮโซหมื่นล้าน เรียกได้ว่าในที่สุดก็มีรูปคู่ออกมาให้ได้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวสุดฮอตอย่างมินนี่ภัณฑิรา พิทยากร และไฮโซหนุ่มคนดังอย่างไฮโซกี้สราวุธ นักธุรกิจหมื่นล้านและนักแข่งรถชื่อดัง หลังก่อนหน้านี้มินนี่ได้ออกมาเปิดเผยว่าคุยกันมาเป็นปีแล้ว และยกให้ไฮโซกี้เป็นคนพิเศษ และยังบอกอีกว่าถึงแม้อายุจะต่างกันถึง 17 ปี แต่ก็แฮปปี้เข้าใจกันดี โดยล่าสุดไฮโซกี้ได้ออกมาเปิดเผยภาพคู่ครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า ขอลงรูปคู่หน่อย ปีที่แล้วมาไม่ได้ลง All Paris City Turn to Pink again #Michelle in one star ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ในที่สุดพี่กี้ก็ลงรูปคู่แล้ว น่ารักอะแม่ เย่เย่ในที่สุดก็ได้เห็นรูปคู่ น่ารักมากเลยค่ะ Great ค่ะ อีอีน่ารักมากค่ะ วิว งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวหนักมากเลยล่ะค่ะ เพราะยอมปล่อยภาพคู่ออกมาให้ได้ติดตามกันแล้ว โดยสาวคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นที่รู้จักกันในบทบาทเมษา จากละครเรื่องเจ้าสาวช่างยนต์ทางช่อง 7 ซึ่งก็อยู่กับช่อง 7 มานานพอสมควรก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ และมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง